สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมสยามสิงห์บุรีนิวอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้เราขอนำท่านผู้ชมมาที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ซึ่งวันนี้ท่านผอ.บุญเทียมอังสวัสดิ์นะครับ จะได้มอบแท็บเล็ตให้กับ เด็กนักเรียนชั้นประถม
นะคะดิฉันในนามของคณะทำงานที่รับผิดชอบเรื่องการมอบแท็บเล็ต พี ซี ให้กับโรงเรียนในสังกัด และผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านนะคะขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณามาเป็นเกียรติ เป็นประธานในพิธีมอบแท็บเล็ตให้กับโรงเรียนในวันนี้นะคะ ดิฉันขออนุญาตกราบเรียนถึงความเป็นมาแล้วก็วัตถุประสงค์ของโครงการแท็บเล็ต พี ซี เพื่อการศึกษา One Tablet P Child นะคะโดยสังเกตดังนี้ ตามที่รัฐบาลโดยกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีนโยบายแจกแท็บเล็ต พี ซี ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคน ภายใต้โครงการแท็บเล็ต พี ซี เพื่อการศึกษา เนื่องจากรัฐบาลได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการปฏิรูปการเรียนรู้ที่ควรจะเริ่มต้นตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เพราะว่าเด็กในวัยประถมศึกษาปีที่หนึ่งนั้นเป็นวัยเริ่มต้นในการวางรากฐานของเด็กนะคะแล้วก็แท็บเล็ต พี ซี เนี้ยจะช่วยวางลักษณะนิสัยให้เกิดความสนใจใฝ่เรียนรู้ และไม่ปิดกั้นความคิดของนักเรียนนะคะ นอกจากนั้นแท็บเล็ต พี ซี ยังช่วยให้นักเรียนใช้ในการค้นคว้าหาข้อมูลช่วยในการสื่อสารช่วยในการออกเสียงภาษาต่างประเทศได้อย่างถูกต้อง และยังช่วยลดระยะเวลาในการเรียนการสอนให้กับนักเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี จะได้มอบแท็บเล็ต พี ซี เพื่อการศึกษาให้กับนักเรียน และก็โรงเรียนในสังกัดเพื่อนำไปใช้ในการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในระยะที่สองนะคะจำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยสองโรงเรียน ประกอบด้วยโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวนเก้าสิบหกโรงเรียน แปดร้อยหกสิบห้า เครื่อง โรงเรียนเอกชนนะคะจำนวน หก โรงเรียน สองร้อยหกสิบห้า เครื่อง รวมทั้งสิ้นในระยะที่สองนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ เครื่อง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ดิฉันจึงขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี ได้กรุณาได้ให้เกียรติมอบนโยบายเกี่ยวกับแท็บเล็ตให้โรงเรียนในสังกัด และเป็นประธานมอบแท็บเล็ต พี ซี ให้โรงเรียนในสังกัดต่อไปค่ะ
Good morning, everybody. My name is Bun Thiam Amsawan, the Director of Singburi Primary Educational Service Area. I'm very glad to meet all of you today. Thank you. แต่เพื่อนที่ริมบอกผมท่องมาตรงนั้น เพื่อให้เข้าบรรยากาศในการก้าวสู่ ขอบคุณมาก เพื่อให้สอดคล้องกับบรรยากาศการก้าวสู่ประชาคมอาเซียน นะก็พยายามนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงของการรณรงค์อย่างเข้มข้น นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงสาธารณสุขเราตอนนี้นะ ผมไปประชุมผอเขตทั่วประเทศมาเมื่อวันที่แปดท่านเลขาก็ได้ ได้ ตัดพ้อจากได้รับการตัดพ้อจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆในการประชุมหัวหน้าส่วนระดับกระทรวง ว่า กระทรวงสาธารณสุขเราทำเกี่ยวกับเรื่อง การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยอยู่สองสามเรื่องเท่านั้นเองหนึ่งก็คือ ขึ้นป้าย ขึ้นธง แล้วก็การแต่งตัว ของชาติต่างๆสิบชาติ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้ไม่พอนะท่านบอกว่าไม่พอถ้าคนอื่นเขามองนะคนอื่นคนนอกกระทรวงสาธารณสุขเขามองว่าที่เราทำเท่านั้นไม่พอเพราะฉะนั้นก็ฝ่ายนะคุณครู ผู้บริหารว่าเราจะทำอย่างไรที่จะให้ประชาคมอาเซียนในส่วนของกระทรวงของเราหรือโดยเฉพาะในส่วนที่
เดี๋ยวลงให้นะ เดี๋ยวลงให้นะ
ที่เรารับผิดชอบ
ลงในเว็บไซต์นะ
ให้เป็นรูปธรรม
เองนะ
มากยิ่งขึ้น นะครับเราก็กราบเรียนท่านรองท่านผอกลุ่มท่านผู้บริหารโรงเรียนแล้วก็ เพื่อนพี่น้องครูที่เคารพรักแล้วก็สวัสดีลูกๆนักเรียนที่รักทุกคน นะครับก่อนอื่นก็ขออนุญาตกราบเรียนว่ายินดีที่ได้มีโอกาสพบกันอย่างเป็นทางการ อีกครั้งหนึ่งสำหรับหลายๆคนแล้วก็ครั้งแรกสำหรับหลายๆคนเช่นเดียวกันนะที่ได้มีโอกาสมาร่วมทำงาน ในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรีในครั้งนี้ ซึ่งจริงในเรื่องของแท็บเล็ตทำไมเราต้องมาจัดเตรียมทำพิธีมอบอะไรกันจริงๆก็ เชิญโรงเรียนมารับมอบไปเลยก็ได้ ใช่ไหมแต่เนื่องจากเป็นนโยบายสำคัญนโยบายหนึ่งของรัฐบาลปัจจุบันเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง สนองนโยบายเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ นะเพราะฉะนั้นเห็นว่าในวันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งเคเบิล ทั้งข่าวหลายส่วนนะมาทำข่าว ให้กับการมอบแท็บเล็ตในในในครั้งนี้นะครับ ก็ก็ก็อยากจะฝากครูนิดนึงนะจาก การที่สำนักงานเขตเราได้อบรม คุณครูป หนึ่งไปครบทุกโรงเรียนแล้ว นะครับอาจจะไม่ครบทุกคน แต่ก็ครอบคลุมทุกโรงเรียนนะ สิ่งหนึ่งที่ที่เราได้ยินเสียงสะท้อนกลับมาก็คือ นะ ฟังก็เฉยพอเลิกใช้ก็พัง มันไม่พังหรอกเพียงแต่ว่าบางทีมันมัน ระบบมันอาจจะรวนอาจจะอะไรไปนิดนึงเราก็เข้าเครื่องเข้าไปร้านซ่อมเปิดเคสทีนึงก็สองร้อยสามร้อย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังอยู่ในช่วงประกันโดยเฉพาะในช่วงแรกกี่วัน สิบ สิบห้าวัน ในสิบห้าวันนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปใช้ปั๊บเนี่ยพอเปิดเครื่อง ออกมาแล้วภายในสิบห้ามันเป็นอยู่ก็ขอหายโดยฉับพลันขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ เจริญด้วย ความสุขยิ่งขึ้นตลอดไปครับ
ค่ะ Action
คนนู้นมาบ้างเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
อ่ะเด็กๆ อ่ะเด็กๆกลับเข้าที่ค่ะ และชุดที่สองเด็กๆมาค่ะ เด็กๆยิ้มนะคะ ยิ้มแบบมีความสุขอะลูก ว่าจะได้เรียนแท็บเล็ตแล้วยิ้มนะคะ
เอาเนี่ยถ้ามอบให้สักหนึ่งหนึ่งคน เอาลูกสองคนนี้มามาลูกมาอ่าเดินตรงกลางนิดนึงลูกมา สองคนนี้มาเอา อืมเอาหน้าเรา หน้าตรงนู้นหน้าตรงนู้นเออ
ยิ้มยิ้มลูกยิ้ม ค่ะยิ้มค่ะ
เอาอีกหนึ่งคนลูกเอาอีกหนึ่งคนมา เอาสองอีกคนมาลูกสองคนมา อ่าสองคนเลยก็ได้สองคนมาสองคนเลยเพื่อนมามาเลยสองคนอ่ะมา
แบบเอาเอาเสื้อแปลกๆใส่ไปปรากฏมากให้ผมถ่ายวิดีโอเอาเสื้อแปลกๆใส่แล้วรอรับมั่งไม่ให้สังเกต
อ่าเด็กๆไม่ต้องลุกนะคะขออนุญาตขออนุญาตเอ่อให้อยู่บนเวทีเลยนะคะลำดับถัดไปนะคะก็จะเป็นผู้บริหารนะคะของอำเภอบางระจันทั้งหมดเลยนะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะก็จะประกอบด้วยโรงเรียนชุมชนวัดประปรางวิยะนะคะวัดโพรัตนารามวัดบ้านจ่าวัดการชูศรีเจริญสุขวัดชะอมสามัคคีนะคะบ้านทุ่งกลับวัดห้วยวัดน้ำผึ้งวัดวังขอนนะคะวัดชนสูตรวัดแหลมทางเรืองเดชประชานุเคราะห์นะคะวัดตลาดโพ วัดดอนเจดีนะคะบ้านทุ่งว้าวัดสามัคคีธรรมวัดน้อยนางหงและโรงเรียนชุมชนบ้านไม้ดัดขอกราบเรียนเชิญค่ะ เชิญบนเวทีเลยนะคะ อ่าเด็กๆยิ้มค่ะ ค่ะ สำหรับชุดต่อไปนะคะก็จะเป็นอำเภอค่ายบางระจันกับอำเภอท่าช้างนะคะก็ขอเรียนเชิญ โรงเรียนวัดตะโกรวมค่ะวัดวัดกระจับนะคะวัดโพสีวัดสาธุการามวัดขุนสงนะคะวัดค่ายบางระจันวัดประดับวัดบ้านเก่านะคะวัดโพทะเลสามัคคีวัดโพสังฆารามวัดสิงห์นะคะแล้วก็โรงเรียนวัดโพ อนุบาลท่าช้างวัดพิกุลทองนะคะชุมชนวัดเสาธงหินและวัดโสภาค่ะ
ที่โรงเรียนมีนั่นนะครับที่โรงเรียนมีคอมนะครับ เอาไว้เปิดดูไว้นะครับในรายการที่จะดู ในนี้หมด ไปลงในสยามสิงห์บุรีนิว เข้า Google แล้วพิมพ์ภาษาไทยอะสยามสิงห์บุรีนิว จำง่ายแค่ขึ้นพิมพ์แค่สยามสิงห์บุรีนิวก็ขึ้นแล้ว นี่เรียกว่าดูได้ตลอด
ค่ะสำหรับอำเภอถัดไปนะคะก็จะเป็นอำเภอพรหมบุรีนะคะ ก็จะประกอบด้วยโรงเรียนวัดโพเอนะคะวัดโพภาพิวัฒน์วัดหลวงวัดกาญจนรินทร์บ้านเก่านะคะวัดเก้าช่างวัดโคปูนชุมชนวัดตาชูวัดชีพขาววัดเตยนะคะวัดประสาทชุมชนวัดเทพมงคลนะคะชุมชนวัดเทพมงคลสาขาป่าหวายวัดพรหมเทพาวาสนะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะท่านผู้บริหารโรงเรียนและคุณครูค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารและคุณครูนะคะที่พาเด็กมาร่วมถ่ายภาพร่วมกันค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ อำเภอต่อไปนะคะจะเป็นอำเภออินบุรีนะคะ ก็จะประกอบด้วยโรงเรียนวัดกระโจมวัดไผ่ขานะคะวัดเพิ่มประสิทธิผลวัดบางปูนวัดอนามวัดราชสัทธาธรรมวัดกลางนะคะวัดคลองโพสีวัดเชียงรากวัดเส้าสิงวัดไผ่ดำวัดร่องกระเบา ชุมชนวัดพนอนนะคะวัดยางวัดสุทธาวาสบ้านหัวดงวัดท่าอิฐ วัดกำแพงนะคะวัดทองวัดดอกไม้วัดป่าไหลวัดปลาไหลวัดเสือข้ามวัดสว่างอารมณ์นะคะวัดกระทุ่มปีวัดบ้านลำวัดสองพี่น้อง วัดหนองสุ่มวัดกาล้อมวัดเฉลิมมาศวัดประสุขขอกราบเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารโรงเรียนและคุณครูนะคะ ค่ะสำหรับในชุดสุดท้ายนะคะจะเป็นโรงเรียนสังกัดเอกชนนะคะก็จะประกอบด้วยโรงเรียนวิจิตรศึกษานะคะโรงเรียนนาคประดิษฐ์วิทยาโรงเรียนใจเพียรวิทยานุสรณ์นะคะโรงเรียนอุดมศิลป์โรงเรียนสามัคคีวิทยาและโรงเรียนสิงห์อุดมวิทยานะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะ ค่ะเอกชนขอเรียนเชิญเลยค่ะ โรงเรียนวิจิตรศึกษานะคะนาคประดิษฐ์ใจเพียรอุดมศิลป์สามัคคีและสิงห์อุดมค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารและคุณครูที่ที่มานะคะขอเรียนเชิญค่ะ มาเด็กๆลุกค่ะเอาชุดใหม่เข้ามาแทนจ้ะ อ่า เด็กโรงเรียนเอกชนเรียนเชิญเลยค่ะหน้าเวทีจ้ะ อ่าเด็กของเอกชนนะคะขอเรียนเชิญหน้าเวทีเลยจ้ะ